ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมนำท่านมาสู่พระวิหารพระ ฐานองค์พระธาตุเจดีย์ครับ ขอเรียนเชิญเข้าไปชมอะไรที่ท่านอาจจะไม่เคยพบเคยเห็นเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะฮะเพื่อเห็นหน้าได้ชัดเจนเนี่ยปกติหน้ากากมันซ้อนหน้ากากนะครับเชิญเข้ามาสู่พระวิหารหลังนี้ครับก้มนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็คือผมกำลังนำเข้ามาสู่พระวิหารฐานองค์พระธาตุเจดีย์ เพื่อจะนำท่านไปชมสิ่งที่ ปกติธรรมดาแต่เราจะมักจะมองในเรื่องของมหัศจรรย์ครับ ทางที่ผมเดินอยู่นี้ก็คือก็เรียกว่าทาง สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ หรือว่าก็เรียกว่าทางพระเจ้าตาก ซึ่งยกพื้นขึ้นมาประมาณ3ขั้นบันได นะครับทางที่เราเดินนี่แหละครับ เพิ่งฟื้นขึ้นมาในสมัย พระบาทสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ เพื่อยกระดับขึ้นประคับประคองไม่ให้ฐานของพระเจดีย์เกิดพังลงมานะครับรอบฐานนี้ก็คือจะมีช้างอยู่ทั้งหมด22เศียร เดี๋ยวคลิปหลังนี้ก็คือจะพูดชมกันถึงเรื่องช้างว่า ประวัติมีความเป็นมาอย่างไรจึงมีรูปช้างล้อมรอบฮะเรียกช้างล้อม นะครับนี่ก็คือเป็นของดั้งเดิมแต่วันนี้จะนำท่านมาพบกับพระพุทธรูปนะตั้งแต่ทางขึ้นเนี่ยก็คือองค์ที่5ครับ นะครับตั้งอยู่ทางซ้ายมือกับผมนี้ ที่จะพูดถึง ซึ่งความจริงอภินิหารในพระนาก็คืออภินิหารที่เกิดจากการปฏิบัติ ตามคำสอน ที่พระองค์ทรงชี้นำ ให้เราปฏิบัติ พระพุทธรูปนี้นะฮะถ้าเราไปมอง นะครับซึ่งอยู่ที่องค์ที่5นะครับ ถ้านับจากบันไดขึ้น เป็นพระรูปทรงเครื่องฮะซึ่งทรงเครื่องน้อย การที่เราสังเกตว่าพระรูปทรงเครื่องน้อยนี้เนี่ย สร้างในสมัยใดก็คือสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง เริ่มจะมีพระพุทธรูปมีเครื่องทรงของกษัตริย์มาประกอบซึ่งเครื่องทรงกษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยก็คือยังไม่มากมายมากนักนะก็คือไม่มีเหรียญตราอะไรมากนักมีสร้อยสังวาลมีมงกุฎอย่างนี้มีกำไลแต่สิ่งที่มาจันท่านทั้งหลายครับ ถ้าเรามองดูพุทธรูปองค์นี้นี่ก็คือท่านนับนิ้ว อันนี้นะครับ ก็คือทั้งหัวแม่โป้งด้วยเนี่ยก็คือจะ6นิ้วครับ พระพุทธรูป6นิ้วนี้ ทำไมเป็น6นิ้วได้อย่างไร ก็น่าวิเคราะห์นะครับเราลองสังเกตนะพื้นผิวขององค์พระนะฮะก็คือตั้งแต่ พระหัตถ์ ไปถึงหัวแม่โป้ง ที่เราเรียกหัวแม่มือนี่แหละฮะ ก็คือจะเป็นพื้นฐานเดิม นะครับเป็นพื้นฐานเดิม นิ้วพระหัตถ์อันนี้ที่ยกขึ้นไป4นิ้ว ไม่นับหัวแม่โป้งเนี่ยหักไป เราลองสังเกตอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะครับ นิ้วเนี่ยจะเรียวงามสวยฮะ ตรงทวดทรง ความเป็นจริง แต่ถ้าเรามองไปอย่างนิ้ว5นิ้วที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย เป็นของใหม่กว่า คนละเนื้อกันเลยครับ จะหยาบถ้าเราไปจับไป จับดูนี่จะหยาบ เนื่องจากว่าทรายที่มาทำหรือว่าองค์ประกอบเนี่ยไม่ละเอียดพอ แล้วก็ไม่ได้ช่าง น่าจะมีนิ้วประหัตนี่หักก็ประสงค์ดีแล้วครับ ประสงค์ดีก็คือมาซ่อมแซมมาบูรณะโดยขาดสัดส่วนไป ทำให้นิ้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะฮะหักไป4ฮะ เพิ่มขึ้นมาอีก5นิ้วรวมไอ้โป้งที่เหลืออยู่ก็คือเป็น6นิ้ว เลยก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งที่ประหลาดสำหรับเรานะพระพุทธรูปท่านไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าท่านมีกี่นิ้ว แต่เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยต้อง สื่อกันให้ได้สื่อกันให้เป็นแล้วก็อย่าเอาอะไรที่มันแปลกประหลาดใส่ลงไป เพื่อจะได้เกิดภูมิปัญญาภูมิแห่งความรู้พระพุทธรูปเหล่านี้นี่ก็คือสร้างขึ้นมาเป็น พระราชลัญจกรหรือว่าเป็นเครื่องหมายแทนกษัตริย์ในยุคที่เรายังไม่มีอนุสาวรีย์รูปเหมือนครับ เราจะเห็นพระรูปทรงเครื่องในสมัยโบราณ ก็จะสื่อถึงพระมหากษัตริย์นั่นเอง เราจะสังเกตว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์ ที่บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์ต่อพระสงฆ์นิกรนี่พุทธเจ้าหลวง ส่วน ราชโอรสเนี่ยเขาเรียกกันว่าหน่อพุทธางกูลก็คือหน่อของตระกูลของพุทธะนั่นเองครับ นี่ก็เราสื่อให้เป็นแล้วก็เราจะอยู่รู้ว่าพระพุทธรูปต่างๆที่ปรากฏอยู่ในที่ต่างๆนั้นเนี่ยเขาสื่ออะไร สื่อความหมายอย่างไรครับวันนี้คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับขอธรรมะสวัสดีครับ ติดตามคลิปใหม่นะครับ